สวัสดีนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำการสตาร์ทเครื่องของ MiG-21 นะครับในเกม DCS หรือ Digital Combat Computer Series นะครับ เครื่องบินตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม ก็ผมจะตัดไปที่ cockpit กันเลยนะครับ
แล้วคราวนี้ก็ตัดไปที่ cockpit ของเครื่องบิน MiG-21 นะครับ เครื่องบินตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม ก่อนอื่นเลยผมขอกล่าวว่า cockpit ของเครื่องบินลำนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นภาษารัสเซียนะครับ ทั้งหมดเลย ซึ่งผมได้ทำการ search Google นะครับ แล้วหา mod texture cockpit ภาษาอังกฤษมา เอามาลงนะครับ ก็สามารถหาได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการเล่นมากขึ้นนะครับก็เราก็จะรู้ว่าสวิตช์ไหนคืออะไรมากขึ้น ไม่ได้มีแค่ mod texture นะครับ ยังมีแม้กระทั่ง mod ปรับหน้าปัดตรงนี้ครับ ให้เป็นระบบเมตริกหรือว่าระบบ ไมล์อะไรอย่างนี้ ก็มีเหมือนกันนะครับ โอเค เราก็จะมาเริ่มสตาร์ทเครื่องนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอเปิดคอนโซลนี้ขึ้นมาก่อน ครับ ให้หันมาทางขวานะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องปุ๊บผมล็อกมุมกล้องก่อน ทำการสับสวิตช์3ตัวทางขวาล่างนี้ครับPO 75750 เปิดนี่ด้วยปุ๊บ battery heat on โอเค เราก็จะมาเปิดพวกโหลดไฟข้างล่างนี้ต่อนะครับ ก็สับไล่ไปเลยครับ จากบนลงล่างก็ได้ จากล่างขึ้นบนก็ได้นะครับ โอเคก็สับทั้งหมดนะครับ ยกเว้นสวิตช์2ตัวนี้นะครับ ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ย จะเป็นสวิตช์สำหรับ booster นะครับ หรือคือ rocket ที่ไว้ติดตรงตูดMiG-21 ทำให้เครื่องบินเร็วขึ้นนะครับ ซึ่งจะติดอยู่บริเวณฐานล้อด้านหลัง ซึ่งตอนนี้ผมไม่ติดนะครับ จะสับสวิตช์ลงไว้ โอเค จากนั้นนะครับ ให้ทำการเปิด system ต่างๆครับ สับสวิตช์แถวแดงข้างบนทั้งหมดเลย ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นระบบ system แล้วก็ระบบไฟฟ้าที่จ่ายไปยังส่วนต่างๆนะครับ หลักๆแล้วคือเปิดทั้งหมดเลยครับ เวลาใช้อาวุธหรือเปิดโลต่างๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาซับซ้อนอะไรยุ่งยากนะ โอเค สวิตช์ตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า CAM คือ gun camera นะครับ เอาไว้ มันจะมีกล้องขึ้นมาแบบนี้ แล้วถ้าคุณไปเปิด option ไว้ เวลายิงก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับ ให้ feel เหมือนกับว่าเรา ถ่ายทำหนัง <laughs> ถ่ายภาพจากเครื่องบินนะฮะ โอเค ผมจะเปิด Navigation Light ด้วย ครับหลังจากนั้นครับ ให้ ขยับมาตรง panel ทางขวาด้านหน้าขวาหน้าตรงนี้ครับ ให้สับสวิตช์ IFF นะครับ แจ้งเตือนพูดเดียวกัน IF System ด้วยRWR Radar Warning ครับ เปิดด้วยเช่นกัน เสร็จแล้วครับ ข้างล่างนี้ ตรงเขียนว่า ERR นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับระบบเรดาร์ไม่ใช่เกี่ยวกับระบบเรดาร์อะไรเรดาร์ตัวเปิดเรดาร์กัน ซึ่งMiG 21เนี่ย จะต้อง warm เรดาร์ก็ไว้ก่อนนะครับสวิตช์กลางถ้าเปิดสวิตช์ขึ้นเลยเนี่ยเขาบอกว่า มีโอกาสที่ เรดาร์เครื่องบินจะเจ๊งได้หรือคือ error นะฮะหรือ error ไปเลย โอเคเราจะสับสลับกลาง เรดิโอเปิดด้วยนะฮะ โอเคถัดมาครับ มา panel ทางซ้ายนะครับ ก็จะมาสตาร์ทเครื่องนะครับ ให้สับสวิตช์นะครับ Engine APU on ปลด pattern นะครับ ปลด idle จากนั้นครับ กด start ค้างไว้เลย ประมาณ 2-3 วิ โอเค เครื่องติดเวลาติดแล้วเนี่ย มันจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้ครับ Engine Start จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรครับ รอครับ ระหว่างรอนะครับหลังจากอัปเดตใหม่เนี่ย คุณจะต้องเปิด สวิตช์ตัวนี้ด้วยคือ Aero Booster เนี่ย ถ้าไม่เปิดเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ปีกจะขยับไม่ได้นะฮะ จะถูกล็อกไว้ ซึ่งผมก็งงกันว่าก่อนหน้านี้ทำไมมันสตาร์ทปุ๊บมันได้เลย แต่ตอนนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องสับด้วย เคเสร็จแล้วนะครับ ปิด cockpit นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ทำการล็อกด้วย โอเคผมจะตั้งเข็มทิศกลับบ้านไว้ด้วยโดยการกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ โอเคจูนเสร็จแล้ว โอเคตอนนี้เครื่องยนต์ก็สตาร์ทเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีสตาร์ทไม่ต้องแบบผมก็ได้ครับ หลักๆคือเปิดแบตเตอรี่แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์เลย แล้วหลังนั้นเราค่อยมาไล่เปิดสวิตช์ก็ได้จะได้ไม่เสียเวลา ไปวิธีนึงเหมือนกัน RWR ลองครับหรี่เสียงมาลงกันปึ๊บ โอเค ผมก็จะเปิดHUD ขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการไซส์และอันนี้เป็น ตัวลูกน้ำนะฮะประมาณนั้น เปิด โอเคครับ วิธีสตาร์ทเครื่องMiG 21ก็มีแค่นี้ครับ ไม่ยุ่งยากครับ หลักๆคือเปิดสวิตช์แม่งทุกอย่างเลยนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการ Taxi แล้วก็ take off นะครับ โอเค หลังจากเราเปิด สตาร์ทเครื่องเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการ Taxi ซึ่ง การ Taxi ของเครื่องบินMiG 21เนี่ย จะเหมือน Focke-Wulf หรือเครื่องสมัยสงคราม2นะครับ คือใช้เบรกซ้ายเบรกขวานะครับ ในการทำให้เครื่องบินเลี้ยวครับ จะไม่เบรกอยู่ล้อหน้า หรือคือล้อหน้ามันจะไม่มีกลไกเลยนะครับ ไปแค่แท่นค้ำไว้เฉย โอเค กดนี้ไว้ก่อน โอเคผมทำการ Taxi ครับ เร่งเครื่องยนต์นะครับ ไปถึงระดับแรง เครื่องก็จะไหลไปนะฮะ เราสามารถใช้ rudder นะครับควบคุมได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่ค่อยได้มากครับ โอเค ตอนนี้ผมจะเลี้ยวซ้ายหัก rudder ทางซ้ายแล้วกดเบรกค้างไว้นะครับ จะเป็นการดึงเบรกซ้ายของมันเองอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกดซ้ายขวา โอเค ถ้ามันจะเลยเราก็ทำแบบเดิมครับ ดึงมาทางขวากลับมา แล่นไปเรื่อยๆครับ ไม่ยากไม่ยาก แค่อาจจะต้องขยันกดเบรกบ่อยหน่อย ถ้าขี้เกียจคุม idle นะครับ ก็เนี่ยกดเบรกเอาอย่างเงี้ยรัวๆก็จะมีเสียงชูแช่ชูแช่ไฮดรอลิกดังตลอดนะฮะ ปรับแสงหน่อยเลย โอเค ต่อไปผมจะเลี้ยวขวาก็ ดึง rudder ไปทางขวาครับ แล้วก็กดเบรกเลยปุ๊บมันก็จะหักไป ถ้าเราดึง rudder นิดเดียวมันก็จะ อย่างเช่นดึงนิดเดียวก็อย่างเช่น ยังไงดี เราดึงไปทางขวานิดหน่อย แต่ว่าดึงแค่ครึ่งหนึ่งของทางขวา ข้างซ้ายก็จะมีแรงด้วยนะฮะ ความเร็วก็จะตกมันก็จะไม่เบรกเต็มที่นะครับ โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงครับ MiG-21เบรกดีครับ ไม่เบรกแตกง่ายฮะ S15 เบรกแตกง่ายกว่า โอเค เราจะเลี้ยวมุมแคบนะครับ ดึง rudder ทางขวานะครับ แล้ว ต้องให้มันแล่นช้าๆครับถึงจะเลี้ยวได้ดี เลี้ยวได้มุมแคบ โอ้ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ โอเค เรียบร้อยนะครับ ครับต่อมาเราก็จะทำการ take off แล้ว ปรับ flap นะครับ flap จะอยู่ทางด้านซ้ายนี้ เป็นระดับกลาง take off นะครับ ปึ๊บ ถ้าใครมีจอยดีๆ หรือว่ามีปุ่มเยอะๆนะครับ ปรับเป็น manual ก็ได้ครับ ดึง flap ตามที่ตัวเองต้องการเลย โอเค ผมก็ทำการ take off กดเบรกค้างไว้ เร่งเครื่อง ถึงระดับ land เครื่องยังไม่ไหลนะฮะ จากนั้นก็ปล่อยเบรกแล้วก็ full throttle เลย afterburn นะครับ ระหว่างนี้เราถ้ามันไม่ตรงนะครับ เราใช้ rudder คุมแทนนะครับ ไม่ใช้ปีกดึงนะ เดี๋ยวความเร็ว300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดึงขึ้น ปุ๊บ เครื่องก็จะลอยไปเอง เก็บล้อนะครับ เก็บแฟลปด้วย โอเคครับก็ ไม่ยากนะครับ เครื่องบิน MiG-21 บินง่ายนะครับ เพียงแต่ว่า เครื่องบินปีกมันเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นแรงยกเนี่ยมันจะไม่เยอะ โอกาสที่เครื่องบินจะเสียแรงยกในการเลี้ยวหรือว่าบินความเร็วต่ำเนี่ยสูงนะฮะ แต่เรื่องอัตราความเร็วกับอัตราเร่งนี่โคตรสุดยอดเร็วกว่า F4 อีก โอเคครับ ใครสนใจก็ซื้อได้ครับ ถือว่าเป็นเครื่องบิน เป็นโมดูล DCS ที่ค่อนข้างคุ้มนะผมว่า เพราะว่า เป็น multirole fighter สามารถติดอาวุธหาเหวได้ทุกอย่าง รวมกระทั่งนิวเคลียร์นะครับ สามารถขนไปได้ด้วย และทิ้งได้ด้วยนะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ